นี่คือหนึ่งในโค้ชที่มี passion มีเป้าหมายในปีนี้เนี่ยก็เขาก็คาดหวังว่าจะพาอุทัยเนี่ยไปถึงในระดับแบบที่สูงกว่าเดิมนะครับ เราก็อาจจะมองได้ว่าไปเอาโกมิสที่ บีจี อาจจะไม่ได้ใช้แล้วเอายาโลที่บุรีรัมย์ไม่ได้ใช้แล้ว มาลองจับคู่กันภายใต้การคุมทัพของจิโน่ เรตติเอลี่นะครับจะเป็นยังไงนะส่วนผสมนี้นี่คือหนึ่งทีมที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จอห์นสตอรี่ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมจอห์นก็กลับมาเล่าเรื่องราวฟุตบอลไทยให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับผมก็มีโอกาสได้ไป สโมสรแห่งหนึ่งครับเป็นการไปเยือนสโมสรแห่งนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยเป็นงานของสโมสรนั่นก็คืออุทัยธานี FC ครับนี่คือหนึ่งในทีมที่น่าสนใจนะในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับแล้วก็เป็นทีมแรกเลยครับที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหมายถึงว่าจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการเปิดตัวนักเตะเปิดตัวสโมสรเปิดตัวสปอนเซอร์ทีมนะครับอย่างเป็นทางการเลยที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นทีมแรกของศึกฟุตบอลไทยลีกลีกสูงสุดนี่แหละภายในงานมีอะไรแปลกใหม่นะครับให้ผมวันนี้ต้องมาพูดถึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาไล่เลียงให้ฟังนะครับว่าอุทัยธานี FC ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีนอกเหนือจากภายในงานนี้ผมไปเจออะไรมาบ้างนะครับแล้วก็นักเตะใหม่มีใครบ้างนี่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือแม้แต่ทีมงานสตาฟฟ์โค้ชก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับไปเล่าเรื่องราวของอุทัยธานี FC นะครับโดยภายในงานเปิดตัวนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับมีการพูดคุยกันนำผู้บริหารนะครับก็คือบอสเบนซ์เนี่ยขึ้นมาพูดถึงเรื่องของสโมสรนะครับความตั้งใจของการทำทีมนะครับรวมไปถึงเป้าหมายของสโมสรและมีการนำนะครับทีมงานสตาฟฟ์โค้ชใหม่นะครับที่น่าสนใจนะครับขึ้นมาผนึกกำลังกันบนเวทีนอกเหนือจากบอสเบนแล้วเนี่ยมีจีโน่เรตติเอลี่นะครับนี่คือหนึ่งในโค้ชที่น่าสนใจนะผ่านเวทียุโรปนะครับแล้วก็มาทำเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะมาอยู่กับอุทัยธานี FC ในฤดูกาลนี้นะครับนี่คือหนึ่งในโค้ชที่มี passion มีเป้าหมายนะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ยก็เขาก็คาดหวังว่าจะพาอุทัยเนี่ยไปถึงในระดับแบบที่สูงกว่าเดิมนะครับอาจจะมองไปที่ top 3 หรือว่า top 5 top 4 อะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของทีมงานสตาฟฟ์โค้ชนะครับโดยเฉพาะผู้ช่วยโค้ชเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอดีตนักเตะนะครับระดับ senior 2รายที่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือทางด้านของอดีตกองหน้าอย่างริคาโดซานโตสนะครับชาวบราซิลและอีกรายหนึ่งก็คือเจ้าตั๊กนะครับสุมัญญาปุริสายอดีตกองกลางตัวรุกนะครับทีมชาติไทยแล้วก็ผ่านการเล่นให้กับสโมสรชั้นนำในประเทศไทยมามากมายตอนนี้ก็ขยับขึ้นเป็นผู้ช่วยโค้ชของจีโน่เรตเตียรี่เรียบร้อยก็มีการเปิดตัวเป็นทางการนะครับหลังจากที่ผู้บริหารเปิดตัวทีมงานสตาฟฟ์โค้ชเปิดตัวจีโน่ตั๊กแล้วก็ริคาโดปุ๊บหลังจากนั้นก็มีการเปิดตัวเสื้อนะครับเปิดตัวเสื้อก็จะมีเสื้อของ แบรนด์วาริกนะครับวาริกเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เข้ามาสนับสนุนทางด้านของอุทัยธานีนะครับเปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับก็มีทางด้านของเป็นวิดีโอและการเป็นหนังสั้นอันเนี้ยถือว่าดีแล้วก็สนุกมากนะครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นการเปิดตัวที่แปลกใหม่จริงๆแล้วหนังสั้นหรือว่าวิดีโอในการเปิดตัวเสื้อไม่ว่าจะเป็นเปิดตัวเสื้อแข่งหรือว่าเปิดตัวทีมของแต่ละทีมเนี่ยก็มีการทำแข่งขันกันอยู่แล้วแต่ว่าอุทัยเนี่ยเขาจะมีความมีกิมมิคในการแทรกเรื่องของความเป็นบ้านๆเรื่องของความเป็นภูทรเข้าไปอันเนี้ยก็เหมือนกันผมว่าหลายต่อหลายคนก็น่าจะเคยได้ดูนะครับเพราะว่าเป็นไวรัลระดับหนึ่งเลยในวงการฟุตบอลไทยต้องยอมรับนะพอเปิดตัวทีมแรกเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกับทีมอื่นแล้วก็ช่วงเวลาบวกลบประมาณ 3-5 วันเนี่ยก็จะมีแต่ภาพหรือว่าคลิปเนี่ยของพวกเขาเนี่ยออกมาถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่สื่อโดยที่ไม่ต้องไปแย่งกับใครภาพต่างๆหรือว่าคลิปต่างๆที่มาจากในงานนั้นเนี่ยมันก็กระจายออกไปฮะนั่นก็คือคลิปที่เป็นเรื่องของคลิปในการเปิดตัวเสื้อด้วยแล้วก็เปิดตัวนักเตะใหม่ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาไล่เรื่องของนักเตะใหม่แต่ว่าเอาไว้ตอนหลังก่อนแล้วกันนะครับสำหรับนักเตะใหม่ที่โผล่เข้ามาอยู่ในนั้นก็เรียกเสียงฮือฮาครับนักเตะใหม่มีเยอะเลยผสมผสานกับนักเตะเก่านี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่น่าสนใจนะครับหลังจากนั้นก็จะมีอีก2เรื่องอีก2เรื่องภายในงานนั้นที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการเปิดตัว เสื้อแบบการเดินแฟชั่นโชว์นะครับการเดินแฟชั่นโชว์ในวันนั้นผมก็มีการถ่ายคลิปมาลงมาในเพจเนาะก็ถือว่าแปลกใหม่ครับแล้วก็นักเตะของอุทัยเนี่ยก็มีความหล่อเหลาการอยู่แล้วนะครับหลายต่อหลายคนก็เป็นทางลูกครึ่งนะก็เป็นลูกครึ่งซึ่งก็มีแฟนคลับมีแม่ยกมีแฟนบอลนะครับเข้าไปชมงานในวันนั้นส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่ซื้อตั๋วปีนะครับก็ได้เรียกเสียงกรี๊ดกราดกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสยามแยบไม่ว่าจะเป็นเบนเดวิสอมรเทพเมืองดีนี่ก็นักเตะใหม่นะมีทิตาตอนทิตาวี2คนนี้ก็หล่ออยู่แล้วนะครับสำหรับฝาแฝด2คนนี้อีก2รายที่ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็คือพี่น้องโบ๊ทนะครับแล้วก็ทางด้านของเบสคำสิงห์2รายนี้นะครับเบสคำสิงห์แล้วก็มีโบ๊ทคำสิงห์เนี่ยก็มาเดินแฟชั่นด้วยภาพตอนเดินแฟชั่นเนี่ยตอนที่ผมอยู่ในงานเนี่ยมันก็เป็นภาพที่แปลกใหม่สำหรับผมเรื่องหนึ่งนะแต่พอภาพที่หลังจากนั้นอ่ะพอมันออกไปในโซเชียลมันเหมือนกับไปดูเป็นภาพที่อยู่ในงานแฟชั่นโชว์ที่แบบแฟชั่นโชว์แบบอาชีพเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะโดยเฉพาะมันจะมีภาพหนึ่งของสยามยับอะฮะสยามยับที่แบบโอ้โห จัดการจัดแสงจัดสีบรรยากาศภาพทุกอย่างมันเหมือนกับแฟชั่นโชว์จริงๆเลยนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งงานที่ถือว่าเป็นกิมมิคถือว่าเป็นสามารถแย่งพื้นที่ในสื่อได้ระดับหนึ่งเลยสำหรับอุทัยธานี FC นะครับในงานวันนั้นและสุดท้ายมีอีกงานหนึ่งช่วงท้ายครับหลังจากจบงานเรียบร้อยแฟนบอลที่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นนะครับก็หลักเป็น 100 คนเนาะที่ซื้อตั๋วปีก็ได้เดินออกมาครับพวกเขาก็จะได้เสื้อพอได้ซื้อตั๋วปีปุ๊บคุณจะได้เสื้อใช่ไหมเสื้อวอลเล็ตใช่ไหมแล้วก็พอได้เสื้อเสร็จปุ๊บเป็นเสื้อสโมสรของฤดูกาลใหม่แล้วก็คุณจะได้โปสเตอร์เป็นโปสเตอร์ที่มีนักเตะทุกคนเพราะนี่คือการเปิดตัวทีมเนี่ยนักเตะคุณก็ต้องพร้อมครบแล้วนะครับก็เปิดตัวทีมคุณได้เสื้อปั๊บแล้วก็ได้โปสเตอร์มีนักเตะทุกคนเลยฮะคุณก็เอาโปสเตอร์เนี้ยไปเดินมีนักเตะนั่งเรียง 20-30 คนน่ะแล้วคุณก็ให้นักเตะเหมือนคุณได้พูดคุยกับนักเตะทุกคนเหมือนคุณได้แบบได้เจอนักเตะทุกคนนะนอกเหนือจากการที่จะได้ไปให้บุญเกียรติเซ็นนะครับคุณก็ยังมีสิทธิ์ถ่ายรูปนักเตะเลี้ยงคนได้เลยอ่ะคือสโมสรให้พื้นที่ให้เวลากับแฟนบอลในเรื่องนี้ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการ support นะครับซึ่งกันและกันจริงๆเพราะว่าแฟนบอลเนี่ย support สโมสรซื้อตั๋วปีมาไม่ได้ถูกๆนะในแต่ละปีเนี่ยแฟนบอลก็ต้องไปหาเงินมาแล้วก็มา support สโมสรถูกไหมไปทำงานหาเงินมาปุ๊บแล้วเนี่ยโอ้โหคุณได้ทั้งเสื้อได้โอกาสเนี่ยเดินเลี้ยงคนเลย 20-30 คนเนี่ยกับนักเตะเนี่ยแล้วก็มีเวลา take time กับนักเตะในการขอลายเซ็นถ่ายรูปเรียงคนอาจจะมีพูดให้กำลังใจนักเตะได้ด้วยนะครับแถวก็ค่อยๆไหลๆๆๆไปนะนักเตะแต่ละคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็ยินดีกับการที่จะมาให้เวลากับแฟนบอลแบบนี้ผมมองไปถึงการให้นักเตะมีส่วนร่วมแล้วก็ใกล้ชิดกับแฟนบอลแบบในญี่ปุ่นเลยโดยเฉพาะทีมที่อยู่ในต่างจังหวัดของญี่ปุ่นทีมภูธรของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะพยายามให้นักเตะเข้าถึงแฟนบอลบางทีก็จะให้นักเตะไปจัดกิจกรรมในห้างใน ห้างสรรพสินค้าหรือว่าในห้างเล็กๆหรือว่าในตลาดหรือว่าในแหล่งชุมชนต่างๆนะครับที่มีการจัดงานเนี่ยญี่ปุ่นเขาทำประจำอุทัยเนี่ยเราได้เห็นภาพนี้ผมว่าดีเลยนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีนะครับของสโมสรที่ทำให้แฟนบอลกับนักเตะมีการใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เป็น advantage เป็นผลประโยชน์ในการที่แฟนบอลกลุ่มที่เป็นแฟนบอลตั๋วปีได้รับนะครับปีหน้าก็อาจจะกระตุ้นยอดแฟนบอลตั๋วปีของอุทัยธานีได้มากขึ้นนี่คือภาพรวมของงานนะครับก็ชื่นชมการจัดงานของอุทัยนะครับที่ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีและทีนี้เมื่อกี้ผมติดค้างเอาไว้นะครับในเรื่องของตลาดนักเตะของอุทัยที่ปิดตัวลงนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวนักเตะใหม่นะครับเรียบร้อยหมดแล้วในงานนี้แหละฮะผมจะมาไล่เรียงนักเตะของอุทัยธานี FC ในฤดูกาลนี้นะครับที่เป็นนักเตะใหม่นะฮะนอกเหนือจากนักเตะที่ปล่อยไปเนี่ยแขวนสตาร์ท2รายชัดเจนฮะริคาโดซานโตสกับสุมัญญาที่มาเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับแล้วก็มีการปล่อยอย่างวัฒนากรสวรครปล่อยจักริดลาภตระกูลนะครับปล่อยขวัญชัยสุขล้อมนะครับผู้รักษาประตูไปอยู่กับลำพูนวอริเออร์ส่วนนักเตะใหม่ครับเริ่มต้นกันที่นักเตะไทยก่อนแล้วกันนะครับมีจักริดเวชพิลมนี่เป็นอดีตแบ็คขวานะครับดีกรีทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน23 ปีเคยเล่นนะครับเคยไปฝึกซ้อมนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นนะครับกับ FC โตเกียวชุดอายุไม่เกิน23 ปีนะครับมาจากสุโขทัย FC นี่ก็เรียกเสียงฮือฮาเลยนะครับจากในคลิปเพราะในคลิปเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็นการเปิดตัวนักเตะใหม่แบบมีตำรวจไปจับโจรแล้วก็มาเปิดหน้ากากอะไรประมาณนี้นะครับรายที่ 2 อมรเทพเมืองดีจากบางกอก FC ครับนี่เป็นปีกจรวดเลยนะครับที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังในศึกฟุตบอลไทยลีก2นะครับแล้วก็เคยโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมในเกมมหัศจรรย์ที่บางกอกเอาชนะบุรีรัมย์ได้ในฟุตบอลถ้วยตั้งแต่ตอนที่บางกอกอยู่ไทยลีก3นะครับอมรเทพเมืองดีนะฮะมาจากบางกอก FC นี่ก็หล่อเหลาเลยทีเดียวนะครับรายที่ 3 ผู้รักษาประตูครับจากขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะจิรวัฒน์วังทพันธ์นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เป็นดีกรีทีมชาติไทยเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาแข่งขันให้การแข่งขันของตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเข้มข้นนะครับจิรวัฒน์ก็จะมาแข่งขันกับตีบุญเกียรติวงศาแจ่มนั่นเองนะครับรายที่ 4 ครับยืมตัวมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นลีออนเจมส์นะครับมิดฟิลด์ห้องเครื่องนะครับสำหรับลีออนเจมส์นะแล้วก็มีกองหน้าอันนี้ลูกครึ่งนะครับสยามแยบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีทิตาวีอักษรศรีจากนครปฐมยูไนเต็ดนะครับก็เข้ามาผนึกกำลังนะครับมาอยู่กับน้องนะฮะน้องฝาแฝดก็คือทิตาธรอักษรศรีนะครับแล้วก็มีผู้รักษาประตูอีกรายหนึ่งนะครับวรวุฒิสุกุณาอันนี้มาจากพีทีประจวบ FC นะครับแล้วก็มีปิยพงษ์พฤกษ์สุพีจากธนบุรียูไนเต็ดนะครับมาจากลีกล่างนะฮะสำหรับรายนี้นี่คือนักเตะไทยที่เข้ามาอยู่กับอุทัยธานี FC นะครับมาผนึกกำลังกับนักเตะไทยอย่างเบนเดวิสอย่างสิริมงคลรัตนภูมินะฮะนี่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับส่วนนักเตะต่างชาติของอุทัยธานี FC ที่เข้ามาในฤดูกาลนี้นักเตะต่างชาติที่อยู่ในไทยอยู่แล้วนะครับก็มีตัวสำคัญสำคัญเลยคริสติยงโกมิสนะครับจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะที่แฟนบอลก็แซวๆกันว่าเป็นลูดิโก้เมืองไทยนะครับก็มาอยู่กับทางด้านของอุทัยธานีนะครับสำหรับคริสติยงโกมิสเนี่ยสูงมากนะครับก็เข้ามาไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวนะสำหรับเซนเตอร์อุทัยเนี่ยไปเอาเซนเตอร์อีกรายหนึ่งเป็นเซนเตอร์ต่างชาติจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาด้วยนั่นก็คือมาเซโลยาโลนะครับเราก็อาจจะมองได้ว่าไปเอาโกมิสที่ บีจี อาจจะไม่ได้ใช้แล้วเอายาโลที่บุรีรัมย์ไม่ได้ใช้แล้วมาลองจับคู่กันนะครับภายใต้การคุมทัพของจิโน่เรติเอลี่นะครับจะเป็นยังไงนะส่วนผสมนี้นะครับสำหรับยาโลคู่กับโกมิสแล้วก็ยังมีนักเตะต่างชาติที่เข้ามาอีกนะครับในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยมีโมเมดอีซ่านะครับนี่คือกองหน้าที่ผ่านการแข่งขันนะครับผ่านเกมในระดับแบบฟุตบอลอังกฤษมาเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับโมเมดอีซ่าเนี่ยเป็นกองหน้าทีมชาติซูดานนะครับเคยเล่นอยู่ในอังกฤษอย่างโชคโชนไม่ว่าจะเป็นทีมกรีนวิชทีมเชลเทนแฮมปีเตอร์โบโรบริสตอลซิตี้ MK ดอนส์นะครับแล้วก็เคยไปเล่นอยู่ในลีกอิหร่านนะครับกับนัสซาจีนะครับก็มาอยู่กับทางด้านของอุทัยธานีในฤดูกาลนี้และอีกหนึ่งรายนะครับนี่คือนักเตะที่เคยอยู่กับอาร์เซนอลนะครับในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์เลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือมาตินอังกาเป็นอดีตเซนเตอร์ของอาร์เซนอลนะครับชาวสวิตเซอร์แลนด์มาตินอังกาเนี่ยเคยเล่นในเกมระดับบุนเดสลีกากับเนิร์นแบกมาแล้วด้วยนะครับหมดสัญญากับทีมในลีกโรมาเนียอย่างกาลาติ นะครับก็ย้ายมาอยู่ในอุทัยธานี FC ในฤดูกาลนี้นี่คือการเปิดตัวที่ทางด้านของอุทัยธานี FC สำหรับ 4 นักเตะต่างชาติที่เรียกเสียงฮือฮาเลยทีเดียวนะครับซึ่งนี่ก็คือรายชื่อนักเตะใหม่นะครับทั้งหมดของอุทัยธานีที่จะเข้ามาอยู่กับทีมในฤดูกาลนี้นะครับก็จะบวกกับนักเตะเก่าที่มีพวกลูกครึ่งเยอะเลยทีเดียวเป็นศูนย์รวมลูกครึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมไวเดอร์เชอร์เบนเดวิสนะครับทางด้านของซาลาลัมโปสนะครับแล้วก็มีไม่ว่าจะเป็นเจมส์เลสฟอร์สด้วยนะครับก็เข้ามานี่คือ 1 ทีมที่ผมว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็พอไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเดินทางง่ายนะครับประมาณ 2 ชั่วโมงจากกรุงเทพก็น่าจะถึงนะครับแล้วก็สามารถดูบอลแล้วก็ไปภายในวันเดียวได้ด้วยนะครับไปดูบอลแล้วก็กลับก็ได้หรือว่าไปแล้วก็ไปค้างจังหวัดอุทัยเนี่ยก็น่าสนใจเป็นจังหวัดที่มีตัวเมืองที่ไม่ใหญ่มากนักเป็นจังหวัดเล็กๆแต่นะดูน่าอบอุ่นนะครับเห็นวันนั้นมีคุยกับพี่แดนสยามกีฬานะครับแกก็บอกว่าเคยไปอุทัยแล้วก็ตอนเช้าๆเนี่ยจะมีอาหารการกินเนี่ยอร่อยหลายต่อหลายอย่างและราคาไม่แพงด้วยเป็นจังหวัดเล็กๆอบอุ่นนะครับก็ถ้าปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยใครที่อยากจะไปดูอุทัยนะครับก็แนะนำนะครับก็มีที่พักหลากหลายด้วยแล้วก็มีที่พักน่ารักน่ารักเยอะเลยทีเดียวนะพวกโฮสเทลอันนี้ทางพี่แดนแกบอกมานะครับพี่แดนมนชัยสุโขนะแล้วก็ผมไปรอบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้เวลากับทางจังหวัดอุทัยได้เยอะนะครับอาจจะมีโอกาสในครั้งหน้าที่อาจจะไปแล้วก็ไปอยู่สักวัน2วันเพื่อที่จะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติของจังหวัดอุทัยนะนี่คืออุทัยธานี FC นะครับภาพรวมของนักเตะแล้วก็นักเตะใหม่แล้วก็งานเปิดตัวส่วนโปรแกรมการแข่งขันของอุทัยนะครับก็มีการเปิดเผยออกมาจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย3นัดแรกแล้วนะฮะก็หนักเอาเบาสู้นะครับไม่หนักมากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับเล่นในบ้านเจอกับเชียงรายแล้วก็ไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ 23 สิงหานะครับก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับทีมน้องใหม่อย่างอยุธยายูไนเต็ดในวันที่ 29 สิงหานะครับก็ผมว่าคาดหวังได้ถึงต่ำๆก็ต้องมี 4-6 แต้มนะครับหรือลุ้นไปถึงประมาณแบบ 7 แต้มอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับอุทัยธานี FC ในช่วง 3 นัดแรกนะครับก็ต้องมาดูผลงานของอุทัยธานีครับภายใต้โค้ชใหม่อย่างจีโน่รวมไปถึงอดีตนักเตะที่เป็นแบบ 1-2 นักเตะที่คร่ำวอดอยู่ในวงการฟุตบอลไทยอย่างยาวนานตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นริคาโด ซานโตสหรือว่าสุมัญญาปุริสายนะครับผลงานจะเป็นอย่างไรกับอุทัยธานีในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับสำหรับ JohnStory ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ